สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ ลุงเสกจะมาบอกวิธีติดตั้งตัวอัดหน้าจอ Samsung Galaxy เจ หก Plus นะครับ อันนี้เป็น เจ หก นะครับอ่ะทำยังไงเอ่ย ทีนี้เดี๋ยวลุงเสกจะไปเอาลิงก์ ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปของลุงเสกที่เคยทำไว้นะนะครับนี่ นะครับ เราก็จิ้มเข้าไปนะนะครับ รอสักครู่เนาะ อ่ะพอเราจิ้มไปตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ เขาก็จะวิ่งมาหน้านี้นะครับอ่า ใครที่ใช้ Samsung เจ หก ก็ลองทำดูนะครับอ่ะ นี่นะครับ หลังจากที่วิ่งเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้เปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดในเบราว์เซอร์นะครับ นี่นะครับอ่ะ พอเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นอยู่สองตัว ตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็จิ้มเข้าไปเนาะนะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับอ่าดาวน์โหลด อาจจะได้ยินเสียงนกเอี้ยงนะครับ เพราะว่านั่งอยู่ข้างนอกเนาะไม่ได้อยู่ข้างในมันร้อนนะ วันนี้ก็เลยออกมาทำข้างนอกนะครับอ่ะ หลังจากที่เราจิ้มเข้าไปปุ๊บ มันจะมีสีแดงขึ้นมาอย่างนี้ก็ให้เราจัดเก็บไฟล์นะครับอ่าพอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บก็จะขึ้นมาหน้านี้ เราก็ ดาวน์โหลดนะครับ อ่าอันนี้เขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับอ่ะก็ให้เรา กดออกมาตัวที่สองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดาวน์โหลดนะครับอ่าสังเกตดูว่าเขากำลังวิ่งอยู่เนาะตัวสีแดงให้เต็มเต็มหลอดนะครับอ่ารอสักครู่นะครับ ถ้าได้ยินเสียงนกเสียงหมาก็ขออภัยด้วยนะครับนี่เนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ก็จัดเก็บไฟล์นะครับอ่าก็ขึ้นดาวน์โหลดนี้ก็ให้เราดาวน์โหลดอ่ะ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองไฟล์นะครับอ่ะเรากดออกไปนะครับ ก็ไปที่จัดเก็บไฟล์นะครับนี่นะครับ ไฟล์ส่วนตัว จิ้มเข้าไปนะครับอ่ามาตรงไหนเอ่ย มาที่ไฟล์ เอ พี เค ดูนะครับ นี่นะครับ พอเราเข้ามาเราจะเห็นดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นตัวอัดหน้าจอนะครับ เพราะว่าตัวอัดหน้าจอตัวนี้นะครับ จะไม่กินพื้นที่จะไม่มีการอัปเดตนะครับ เนาะแล้วการจัดเก็บพื้นที่เขาจะน้อยกว่านะครับอ่าเราก็ติดตั้งเลยนะครับ ตัวแรกนะครับอ่าติดตั้งนะครับ อ่ารอสักครู่เนาะกำลังติดตั้งนี่เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ อ่าตัวที่สองจิ้มเข้าไปนะครับ ก็ติดตั้งนะครับ นี่นะครับ อ่ารอสักครู่เนาะ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม back ออกเลยนะครับ ทีนี้ให้เรารูดหน้าจอลงมานะครับ รูดลงมาเลยเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ รูดลงมานะครับ รูดลงมาให้สุดเราจะเห็นเอ่อไอ้มุมขวามือตรงเนี้ยที่เป็นเอ่อจุดเล็กๆสามจุดจะเห็นตัว N ขึ้นมาเป็นสีส้มๆนะครับ เราจิ้มเข้าไปนะครับ อ่ะจิ้มเข้าไปเนาะ อ่ะจะเห็นตรงนี้ลำดับปุ่มเลยนะครับ อันนี้แป๊บหนึ่งเนาะ จิ้มใหม่นะลำดับปุ่มนะครับอ่าลำดับปุ่มปุ๊บเราจะเห็นเนี่ยตัวอัดหน้าจอโผล่ขึ้นมาแล้วอ่าพอมันขึ้นมาปุ๊บเราลากตัวอัดหน้าจอลงมาเลยนะครับ อ่าลากลงมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ลากลงมาเนี่ยจะเห็นเนาะเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับโชว์เข้าไปอ่ะเสร็จแล้วทีนี้เวลาเราจะอัดหน้าจอนะครับให้เรากดแช่ไว้นะครับแช่ตัวอัดหน้าจอไว้นะครับ อ่ามันจะดีดเข้าไปที่ระบบปุ๊บนี่ให้มาเปิดเสียงตรงนี้นะครับ นี่นะครับเสียงระบบและไมโครโฟนนะครับอ่าเท่านี้ก็เรียบร้อยปุ๊บอ่ะทีนี้ เราจะลองอัดหน้าจอดูว่ามีเสียงไหมครับอ่ะ อ่ะอันนี้ก็พอขึ้นมาอย่างนี้เขาบอกว่ายินยอมเนาะเราก็ยินยอม อ่ะ สวัสดีครับทดสอบการอัดหน้าจอนะครับอ่าจากลุงเสกชนบท Channel ตอนนี้กำลังอัดหน้าจออยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราหยุดอัดหน้าจอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงนะครับ อ่ะ สวัสดีครับทดสอบการอัดหน้าจอนะครับอ่าจากลุงเสกชนบท Channel ตอนนี้กำลังอัดหน้าจออยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราหยุดอัดหน้าจอนะครับ อ่า เท่านี้ก็ อันนี้เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่เสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเสกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปเนาะถ้าลุงเสกมีมือถือตัวไหนมาทำเดี๋ยวลุงเสกทำให้ดูนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ